คือเก่าเพื่อนๆหวัดดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับยายทิพย์ พาป่วงคนเก่าคนเดิม หลังจากใส่ก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้ว หมุนได้ ไปแน่นอยู่ในท่าที่ถูกต้องแล้ว ก็มายากนำอันนี้อีกนี่ สายยางซุบเข้าไป เพราะว่า ต้องหดสวนมันต้องไป สีดหัวสายยางทั้งอีกฝั่งหนึ่งอะนะก็เลยต้องให้มันแน่นๆกับก๊อกซุบเข้าไปแล้วให้มันแน่น บาดท่านี้หมุน อันหมุนลวดนี่ล่ะหมุนลวดหมุนจังไดมันก็บ่แน่น ข้อยเฮ็ดหลายมื้ออยู่เด้อันข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยก็ถิ้มไว้นี่ล่ะมื้อใหม่ข้อยจั่งมาเฮ็ดบัดนี้ก็เลยแบบว่า เอ้า ในเมื่อหมุนหมุนลวดจั่งใดกูก็หมุนบ่แน่นล่ะโอ๊ยกูว่าว่าข้อยก็หมุนบ่แน่นล่ะ <laughs> ตามประสาเด้อเว้าเป็นแปลนเว้าปวงๆเว้าโป่งๆ ก็สิแกะมันออกแกะลวดม้วนนี่ออกพอไปซื้อ อันโต รัด แล้วก็หมุนอาไขควงหมุนให้มันแน่น เดี๋ยวสิ เฮ็ดแบบดี เขามีขายอยู่ แนวใดบ่ดีแนวใดมันเฮ็ดบ่ได้ อันร้านเขาก็มีขายเบิดซุอย่างอยู่จ้ะ บ่ต้องห่วงจ้ะเดี๋ยวแกะนี่ออกแล้ว เดี๋ยวสิถ่าย อีกคลิปถัดไปเดี๋ยวสิไปตัดประกอบต่อคือเก่า อันข้อยหมุนบ่ออกข้อย เอาบ่ออก อันลวด เส้นนั่นสร้างหัวมันมันเหลือพื้นที่อยู่ ง่ายๆเลยจ้ะง่ายๆง่ายๆเลยไปซื้อมาโลด สิบเศร้าบาทหนึ่งดอก ได้สามตัว เศร้าบาทได้สามตัว มือข่อยบางเฮาก็หมุน ครั้งแรกแล้วนี่เฮ็ดครั้งแรกเฮ็ดครั้งแรกแต่ก็คิดว่ามันคงคงสิสำเร็จนั่นล่ะ เฮาก็หมุนแล้วมันก็รัดเข้าให้เฮา เออจั่งซี้แน่แหม อันนี้อิหยัง เอาคีมหมุนลวด หมุนจนว่า จั่งใดก็บ่แน่นให้ข้อยจักเทื่อข้อยเลยเจ็บมือ ผู้ชายมือผู้ชายเขาก็สิหมุนได้อยู่บ่จัก อันนี้มันมือผู้หญิง กะว่าแน่นไปแน่นไปเบิ่งเปิดน้ำมันก่อนเด้อมันสิพุ่งใส่โทรศัพท์พุ่งใส่หน้าข้อยบ่ โอ้ยจะมันดีเด้บัดนี้บ่ไปไสบ่สีดพุ่งสีดผ่านเลยบัดนี้ อุ้ยตื่นเบิด ซ้ำนี่ อึบ ง่ายแห้งเด้อจ้ะง่ายแห้งตัวล็อกนี่บ่ต้องว่า หมุนลวดให้มัน เจ็บมือแถมบ่อยู่จักเทื่อ อืม อ่ะอันนี้อันนี้กับอันนี้อันไหนจะไปก่อนกัน ต้องลุ้น ถ้าม้วนนี้พังอ่ะข้อยก็เตรียมไว้แล้วล่ะเตรียมคิดไว้แล้ว ว่า ข้อยสิซื้ออีหยังแหน่มาซ่อมมัน ก็แค่ปิดวาล์วน้ำแล้วก็ลุยเลยลงมือเหมือนเดิมจ้ะ ยายทิพย์พาป่วง ไปก่อนนะเสร็จแล้ว